ก็สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เรามาอยู่ในรายการ trick ไรง่ะ แล้วก็เป็นด่าน Split นะฮะตอนนี้ก็อยู่กับตัวละคร Viper เจ้าเก่าเจ้าเดิมตอนนี้เราก็จะมาบุกฝั่ง A ก่อนนะครับง่ายๆมาเล็งเล็งให้มันขึ้นบน tower หรือ heaven นะครับยิงไป ส่วน Poison Cloud นะฮะก็มากระโดดชิดมุมนี้เล็งตามผมเลยนะประมาณนี้นะครับแล้วก็กระโดดปานะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะฮะ หรือจะบุกอีกแบบก็ได้นะ Toxic Screen แบบในแข่งนะครับ เฉียงไป Poison Cloud ก็กระโดดปาไปบนหน้าต่างนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นการบุกจากตรงกลางไป A นะมาแบบนี้เลย สมมติเราวางไปแล้วนะเราก็อาจจะมาเล็งรอตรงนี้เราก็ มาตรงนี้ นี่ ก็จะเป็น one way ต่อไปก็จะเป็นจากกลางไป B นะก็ยิงอันนี้ไปก่อนเลย เพื่อนเคลียร์ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็ไปเลยครับพอเดินผ่านมาปุ๊บค่อยกดนะ จะเป็นประมาณนี้ คราวนี้ก็จะเป็นการบุกไป B นะก็ง่ายๆเล็งตรงนี้ก็ได้นะยืนตรงไหนก็ได้ขอให้มันตรงไปข้างบนตรงนี้นะ แล้วก็มา Poison Cloud ตรงนี้มาตรงเหลี่ยมนี้นะถ้าเดินไปมันจะติดตรงนี้เลยแล้วก็เล็งหลังคาหนึ่ง สอง สามแล้วก็มาตรงกลางตรงนี้แล้วก็กดปาธรรมดา มันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวข้างบนก็ไม่เห็น หรือจะแบบนี้ก็ได้เล็งตรงกล่อง แล้วก็ Poison Cloud แบบเดิม ก็จะเป็นประมาณนี้ นี้ Poison Cloud นี่จุดนี้ใช้ได้ตลอด เราอาจจะวิ่งมาหลบปุ๊บ ปิดไปเลย ประมาณนี้ครับคราวนี้ก็จะมาเป็นฝั่งกัน B บ้างนะฮะมาอยู่ตรงนี้ฮะเล็งให้มันไปถึงตรงนี้ฮะ แล้วก็กระโดดยิงฮะ มันก็จะประมาณนี้ หรือว่าเราจะ Poison Cloud ตรงนี้ก็ได้นะ จะมานั่งตรงนี้ก็ได้นะ นะ พอเล็ง ตรงนี้นะ มันก็จะเข้าไปข้างใน มันก็จะเป็น one way smoke แบบนี้นะฮะ เราจะเดินมาแล้วก็ ปาเข้าไปแบบนี้เลยก็ได้นะ หรือเราจะมาแบบนี้ก็ได้นะ ถ้าเราชินแล้ว นี่ มันก็จะได้เหมือนกัน แล้ว Toxic Screen แล้วก็มานี่นะฮะ ยิงจากตรงนี้ไปถึง A เลยนะ ก็จะเป็นแบบนี้ หรือเราจะมา Poison Cloud ตรงนี้ก็ได้นะ เราก็มา ยืนตรงนี้ แล้วก็เล็งตรงขอบตรงนี้มุมนี้ให้มันถึงหลอดไฟแล้วก็ กดปาไปเลย มันก็จะมาลงตรงนี้ อันนี้เราก็อาจจะยิงไปอย่างนี้เลยก็ได้
ประมาณนี้ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกัน B นะ ถ้ากันกลางก็ที่เห็นเขาทำกัน พอยิงเสร็จก็จะมาประมาณนี้นะ ปานี้ลงไปข้างล่าง คราวนี้เราก็จะมาเป็นฝั่งกัน A นะ มาตรงนี้ง่ายๆ เอาให้มันถึงตรงมิดนะ ส่วน Poison Cloud ก็เราก็มาเล็งรอก่อนที่บาเรียมันจะหายไปนะ ก็มาเล็งนี่เห็นบ้านไหม ก็เล็งมาอยู่ตรงกลางตรงนี้ พอม่านบาเรียหมดเวลาปุ๊บเราก็ปากดคลิกซ้ายธรรมดานะ มันก็จะไปลงตรงนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ หรือเราจะมา Poison Cloud ตรงนี้ก็ได้นะ มาตรงนี้ นี่มันจะเล็งตรงนี้ เราก็ เล็งนี่นะ แล้วเราก็กระโดดคลิกขวา นี่มันก็จะเป็นขึ้นไปข้างบน เราก็มาเล็งรอ นี่เราก็มานั่งตรงนี้ก็ได้ นะครับ เป็นยังไงบ้างครับ setup ของ Viper แบบง่ายๆ ในด่าน Split นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับ อี พี หน้าจะเป็นด่านอะไรต่อไปก็รอติดตามกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ